คืนฮอดน้องแน่เด้ออ้ายเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้สิมาบอกเรื่องราวของอีหลาน้อยนะคะ พี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยนะคะ พี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กำลังเป็นข่าวเด่นประเด็นฮ้อนนะคะพี่น้อง แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ถือว่าเป็นข่าวซ่ามาแล้วค่ะทุกคน <laughs> สำหรับแอดเพนก็เป็นข่าวซ่าคือเก่าล่ะนะคะ เอาซ่าแนวใดนะ ซ่าหรือยังใดแบบใดเราเว้าสู่กันฟังนะคะ มันเป็นเรื่องเล่าที่ เอ่อ เป็นเรื่องเล่าของเพลงเพลงหนึ่งนะคะ ที่อีหลาน้อย ได้หยิบยกขึ้นมาฮ้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นเพลงดังระดับหนึ่งเลยล่ะนะคะ พี่น้องเป็นเพลงดังแล้วก็เป็นเพลงม่วนโจ๊ะๆนะคะ นั่นก็คือเพลงอีหยังล่ะดิชื่อว่าเพลงว่า เอิ้นอ้ายเด้อ เอิ้นอ้ายเด้อยามเธอมีแฮงนะคะพี่น้องโอ้ยว่าชื่อเพลงก็เลยเออ ซึ่งถามว่ามันเหมาะกับอีหลาน้อยหรือไม่ ถ้าบอกว่าเพลงนี้ ถ้าจะแต่งให้อีหลาน้อยฮ้องนะถ้าออกเพลงแนวแบบนี้บ่เหมาะแต่อย่างใดนะคะพี่น้องเพราะหยัง อีหลาน้อยคือสาวส่ำน้อยอีหลาน้อยคือสาวหมอขึ้นใหม่ อีหลาน้อยบ่ได้เป็นคนดื้ออีหลาน้อยบ่ได้เป็นคนแบบ ชนิดที่ว่าเนื้อหาสาระของเพลงนี่ก็คือมันเป็นเรื่องเล่าของ เอ่อ คนคึดฮอดกันนะคะพี่น้อง ที่อีหลาน้อยได้หยิบยกมาฮ้องก็เพราะว่า เป็นเรื่องเล่าของความ นำสมัย นะคะเป็นเรื่องเล่าของความสนุกสนานหน้าเวที นะคะที่อีหลาน้อยได้นำมาฮ้องนะคะ หรือจะเว้าไปอีกอย่างก็คือ มันก็เป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่านำมาฮ้อง แล้ว ก็จะต้องมีการเสียค่าลิขสิทธิ์ประมาณนั้น บ่รู้นำเพิ่นดอกว่าเพิ่นไปซื้อลิขสิทธิ์มาจากค่ายหรือเปล่า อันนี้คือบอสโจนะคะพี่น้องเป็นเรื่องราวของพ่อหัวหน้าวงไป แต่บัดนี้มันมาเป็นประเด็นอีตรงว่า <laughs> ผู้แต่งเพลง ก็ด้วยความว่าเพิ่น ว่าเพลงของเพิ่นมันขึ้นมาดังประมาณนั้นจริงๆอีหลาน้อยหยิบมาฮ้องอีกก็หังดังตืมพี่น้องเพราะว่าหยังอีหลาน้อยคือซุปตาเด้ ใช้คำว่าซุปตานี่แปลว่าระดับประเทศนะ ระดับโลกนะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดังระดับโลกพี่น้อง คนฮู้จักหมอร้องหมอลำก็ย้อนว่าอีหลาน้อย ได้มาเฮ็ดให้หมอลำดังขึ้นมาอีกครั้ง นี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นผู้หนึ่งที่พ่อพ่อแม่แม่ FC ชื่นชมนะคะ พี่น้อง เอาไว้ลาน้อยปล่อยเพลงนะคะ หอบฝันมาหลังฮ้าน ในเวลาผ่านไปหนึ่งปีนะคะ พี่น้อง สามารถที่จะมียอดผู้ยอดวิวนี่ถึงสามสิบกว่าล้านเลยทีเดียวนะคะบ่เป็นธรรมดาเด้พี่น้อง เพลงนี้ปล่อยออกมากันหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวนะคะ พี่น้องหนึ่งปีผ่านไปอ่ะ ปีเดียวเลยพี่น้อง สามารถที่จะมียอดขึ้นมาฮอดสามสิบล้านนี่บ่ธรรมดานะคะ ซึ่งถ้าจะเปรียบกันแล้วบางเพลงนะคะ พี่น้อง ปล่อยเพลงเป็นเก้าปีสิบปี ยังค่อยฮอดสามสิบล้านนี่ก็ถือว่าช้าสุดแล้วเด้แม่นบ่คะแต่ก็ถือว่าเป็นเพลงติดกระแสนะคะแล้ววันนี้ก็บอกว่า มีผู้นำมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเวลาทำการแสดงของอีหลาน้อยบ่ผ่านบ่ผ่านด้วยประการทั้งปวง เพลงนี้มันเป็นเพลงมัน มันเป็นเพลงที่ต้องเคี่ยว <laughs> พี่น้องเออเออ มันต้องเคี่ยวขนาดใดเออ อีหลาน้อยบ่ได้เต้นแบบเคี้ยวๆเลยบ่ถูกใจเพิ่นประมาณนั้นจะให้เต้นแบบใดพี่น้องจะเอาเคี้ยวสุดๆก็เบิ่งผู้ฮ้องแหน่ผู้ที่นำมาฮ้อง เกิดมาเป็นผู้เฒ่า เออ มายืนฮ้องเที่ยงทีรี่อยู่นี่แฮ่งสิบ่ผ่านคักตัวแม่นบ่ซั่นพี่น้อง อันนี้บ่ได้เที่ยงทีรี่เด้พี่น้อง เต้นไป เออส่งเสียงเฮฮาประการเฮ็ดให้คนหน้าเวทีชื่นชอบเอากระดอกกระเดือเห็นบ่ล่ะพออีหลาน้อยนำมาฮ้องก็ฮังดังไปหน้าหรือว่าจั่งใดหรือว่าจั่งใดหรือว่าย้านคนบ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดที่มาของเพลงนี้มาแต่ไสประมาณนั้นบ่หรือจั่งใดเขาสินำซอกเบิ่งเองดอกพี่น้อง แม่นบ่ซั่นน่ะบ่จำเป็นต้องมาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เด้ เมื่อออกมาเว้าประมาณนี้ก็เฮ็ดให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้ไปนำซอกเบิ่งว่าแม่นผู้ใดเป็นคนเว้า เออ เอาอีหยังเว้าคิดจั่งใดแบบใด ไปไปมาๆก็เฮ็ดให้เขาได้มีความรู้สึกว่า กระบวนคิดของ คนคนนั้นเป็นจั่งใดมันเป็นเรื่องราวที่เป็นตาอยากอายเว้ยพี่น้องเออแม่นบ่ซั่น อุ๋งอิ๋งบอกว่ามี FC ติดติดตามบ่ต่ำกว่าสองล้าน บ่ขั้นต่ำ บ่ต่ำกว่าสองล้านอันนี้บ่ทันได้รวมต่างประเทศ นะคะพี่น้อง เอา จั่งใด บ่ผ่านตรงใดอะไรยังไง แล้วยกมาเปรียบเทียบกันกับน้องใหม่เพิ่งมามื้อวานนี้ แล้วอีหลาน้อยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ จนว่าเป็นหมอลำซอฟต์พาวเวอร์ บ่แม่นแค่หมอลำไอดอลบ่แม่นเป็นแค่ไอดอลของเด็กน้อย ที่เด็กน้อยย่างนำก้นมาวุ่นวุ่นอยู่นั่นก็แม่นแต่อีหลาน้อยเป็นผู้เป็นไอดอลเขา อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลของเด็กน้อยรุ่นใหม่ อุ๋งอิ๋งสามารถที่จะนำพาองค์กรขนาดใหญ่ ขึ้นมาเชิดชูได้จนในที่สุด ทั่วโลกยอมรับ จนอีหลาน้อยได้รับตำแหน่งขวัญใจมหาชน เมื่อปีที่แล้ว ได้เป็นขวัญใจมหาชนมันสิแม่นแนวง่ายติพี่น้อง หรือแม่ผู้ที่จะเอามาเว้าให้อยู่เดี๋ยวนี้นะคะพี่น้อง แต่บ่ได้เป็นขวัญใจมหาชนคืออีหลาน้อย แม่นบ่ซั่นพี่น้องอันนี้คือสิ่งที่ ยกให้เห็น การเป็นขวัญใจมหาชน แล้วที่มาของเจ้าของก็คือมาแบบเรียบง่าย อีหลาน้อยมาหยิบยกเพลงนี้ก็บอกว่ามันเป็นเพลงที่ เอ่อเกินกว่าวัยอยู่ อีหลาน้อยก็เฮ็ดได้เต็มที่ก็คือประมาณนี้ แล้วก็หน้าเวทีบอกว่าสุดยอดนะครับพี่น้องไผก็มักนะคะ บอกว่าไปเบิ่งแน่หน้าเวทีเต้นเอาอยู่ฮืบฮืบอยู่ อีหลาน้อยส่งกระแสเสียงนี่บอกเลยว่า เอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ส่งเสียงแบบชนิดที่ว่ากระหึ่มส่งเสียงแบบชนิดที่ว่ากระตุ้น ความรู้สึกของพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่มันม่วนอยู่หน้าฮ้านเนี่ยบอกเลยว่าบ่มี บ่มีจืดจางนะคะพี่น้องเออ เอาว่ามาเบิ่งหน้าเวทีก่อนก็แล้วกันจึงค่อยวิพากษ์วิจารณ์กันเนาะแม่นบ่คะพี่น้องเอาตามนั้นนะคะพี่น้องท่านใดที่เขามารับชมก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ ถ้าหากว่าเห็นว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นอันใดก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาใต้คอมเมนต์ เอ่อคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อส่วนท้ายคลิปอีหลาน้อยกับพ่อโจกะฝากช่องให้กับแอดเพนขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อเฮงๆปังๆสุผู้สุคนจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ